คันนี้อาจจะเป็นในสไตล์ที่ดิบเถื่อน แต่เครื่องแอบซิ่ง
แอบซิ่งอะครับแอบซิ่ง
แอบซิ่ง
ครับ
คลัตช์มือเป็นของแดดใส่คลัตช์แดดด้วยนะ อาจารย์พ่อขึ้นมาเรียบร้อย อาจารย์ยากไหมอย่างนี้
ยากไหม
คาบูอาจารย์ปากเท่าไหร่ครับตัวนี้
30ครับ
คุณเดี๋ยวเนาะปาก30เลย
ครับ
สวัสดีครับ เอสโมโต - EstMotoThailand ครับวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์เจ้าสามพรานแล้วก็
สวัสดีครับ
รถเอ๊ะเดี๋ยวเอารถอะไรมาถ่ายท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปในเฟรมดีกว่ามาถามข้องใจสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งครับผมอาจารย์เอารถอะไรมาถ่ายครับเนี่ย
สวัสดีครับ อันนี้รถแม่บ้านครับ
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมดูรวมๆหน่อย
รถแม่บ้านแอบซิ่งครับ
เดี๋ยวคนจะด่าผมนะ บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่สภาพรถผมก็ประมาณนี้ทำไมพี่ถึงไม่ถ่ายให้แต่ถ่ายให้อาจารย์ผมบอกเลยคันนี้มีของฮะของเยอะด้วย คันนี้เป็น Y
80ครับ
80 อาจารย์นี้ทรงผู้หญิงไปซื้อแกง
ใช่ครับ
อารมณ์อย่างนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
สมัยก่อน Y 80 นี้โด่งดังจากอะไรอาจารย์ตัวนี้อาจารย์จำได้ไหม
เมื่อก่อนผมก็ใช้อยู่นะ Y80 ก็โอเคนะวิ่งดีแต่สูบติดอันตรายเพราะว่าเขาไม่มีคลัตช์มือ
โอ
ครั้บก็เลยเจ้าของรถเขาเลยอยากได้เป็นคลัตช์มือเขากลัวสูบติดเหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวแต่ตอนนี้มีคลัตช์มือแล้ว
ครับ
โอเคกำคลัตช์ได้
ได้ครับได้
ปล่อยไหลได้
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูนะคันนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละถ้าขนาดนี้ <laughs> รับซี่ขอบคุณมากครับ <laughs> โอเคท่านผู้ชมครับผมกล้าการันตีเลยว่ามีของไม่มีของผมไม่กล้ามาถ่ายท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็คงไม่เสียชื่ออาจารย์แน่นอน
ครับ
คันนี้ดูภายนอกนะครับท่านผู้ชมมันหลอกตา หลอกตาแบบไหนท่านผู้ชมอย่างที่เห็นเลย สภาพภายนอกถ้าผมรีวิวของแต่งนี้ทุกคนจะโกรธไหม โกรธแน่นอน
ไม่มีอะไรเลยครับ
<laughs> ดูนะอันนี้ก็คงแบบติดรถมา
ครับ
เบาะนี้ก็คงหุ้มผ้าเบาะใหม่ แต่ท่อนี้เปลี่ยนนะ
ครับ
สวิงอาร์มเดิมครับ ขอบล้ออาจจะมีสีเขียวแบบสีเขียวหน่อย
เปลี่ยนกระทะล้อมา
ๆทุกอย่างแล้วแทบจะเดิมนะอาจารย์
เดิมครับเดิมเดิมเขาเน้นเดิมเลย
กระจกนี้ก็แนวแบบแม่บ้านจ๋าเลย
ครับ ครับ
อาจารย์ครับคันนี้ลูกค้าเอามาทำเจตนารมณ์ของเขาคือต้องการทำรถรูปแบบไหนฮะอาจารย์
ก็เขาอยากได้เป็นคลัตช์มืออยากได้เป็นลีด4
เดี๋ยวนะคลัตช์มือ
ครับแล้วก็ลีด4แผ่น
ดีสี่แผ่นหนึ่ง
ครับก็เป็นลีดแดชใส่ลีดแดชให้เขา
ดีดแดดด้วย
ครับแล้วก็เป็นกล่อง LS
กล่อง LS ด้วยครับ
ครับเปลี่ยนชุดไฟใหม่เป็น LS ข้างล่าง
ชุดไฟ LS ด้วยครับ
ครับก็ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้เพราะว่าอย่างอื่นเขาทำไปหมดแล้ว
ท่อสูตรด้วยครับ
ครับ
ไม่น่าใช่สเปคเอาไปใช้งานแล้วล่ะ
<laughs>
เดิมๆของเขาลูกอะไรครับ
แค่49หรือ47เนี่ยผมจำไม่ได้ละเล็กจัด
ไม่มั่นใจนะฮะข้อมูล
ครับเล็กจัด
แล้วตอนนี้
ตอนนี้54
JR
ครับ
คลัตช์มือ
คลัตช์มือ
เดี๋ยวนะอาจารย์ลูกถือว่าอัพมา6ไซส์
ครับ
7ไซส์เลย
ครับ
สำหรับอาจารย์ใหญ่ไหม
ก็ยังไม่ใหญ่นะจริงๆใหญ่ได้กว่านี้แต่นี้เขาไว้ใช้งานด้วยอะไรด้วยก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า
ผมว่า
เผื่อใช้งานด้วย
เดี๋ยวนะถ้าหลังไมค์นี้ไม่ได้ใช้งานนะอาจารย์ <laughs> ผมพูดได้ไหมครับว่าเซิร์ฟนิดหนึ่งนะคันนี้อาจจะเป็นในสไตล์ที่ดิบเถื่อนแต่เครื่องแอบซิ่ง
แอบซิ่งอะครับแอบซิ่ง
แอบซิ่ง
ครับ
ซิ่งตรงไหนซิ่งยังไงเจ้าของน่าจะรู้ดีที่สุดครับ
ครับครับ
เดี๋ยวค่อยไปว่ากันหลังจากที่ลงรายการแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าจะแพ้หรือชนะดีกว่าเอาอย่างนั้นดีกว่า
ครับ
<laughs> นะจะได้มีอะไรกิมมิคให้ได้เล่นในช่องหน่อยอาจารย์ครับบอกเท่าที่บอกได้อาจารย์
ครับ
คันนี้แน่นอนเปลี่ยนเป็นคลัตช์มือแล้ว
คัดมือครับ
ดู เห็นไหม คลัตช์มือเป็นของแดดใส่คลัตช์แดดด้วยนะอาจารย์พ่อขึ้นมาเรียบร้อย อาจารย์ยากไหมอย่างนี้
ยากไหมพอทำรถพีเอสไปแล้วไม่ยากแล้วครับตอนนี้ทำได้หมดอ่ะ
<laughs> เลยดูเหมือนง่าย
รอดูมันง่าย
<laughs> เลยดูเหมือนง่ายโอ้โห เดี๋ยวนะเขาจะทำไปทำแข่งกับใครเนาะคันนี้ ทำจะให้สุดไปไหนเนี่ย
เขายังไม่บอกครับ ยังไม่บอกว่าแข่งกับใคร
แล้วเครื่องอาจารย์ทำอะไรบ้าง
ก็
ดูเครื่องหน่อยครับอาจารย์
มียืดข้อ
ครับ
ครับแล้วก็เปลี่ยนลูก
ครับ
ก็ไม่มีอะไรเกียร์ก็เป็นเกียร์เดิมอยู่
ครับ
ครับไม่มีอะไรแล้วแค่นั้น
หมกเลยเปล่าอาจารย์
ก็มีหมกฮะนิดหน่อย
หมกนิดหน่อยคาบูอาจารย์ปากเท่าไหร่ครับตัวนี้
30ครับ
คุณเดียวเนาะปาก30เลย
ครับ
นี่เกินมาตรฐานที่เขาแข่งกันในไทยแลนด์ปาก28แล้วนะอาจารย์
<laughs> มันเป็นคาบูธรรมดาครับทัน30มาเลย
แรงไหมคันนี้อาจารย์
ฮะ
แรงไหมฮะ
ก็โอเคเลยครับแรงเลย3เกียร์แรงเลย
เอาคันนี้3เกียร์
ครับใบไป10เป็น3เกียร์
อาจารย์พูดความเร็วได้ไหม
ก็ไม่หนี160ครับ
พูดเป็นเล่นอาจารย์
จริงๆจริงๆกิโลหนึ่งก็ได้แล้วครับ
ต้องระยะเท่าไหร่ครับ160ดิ วู้
กิโลได้แล้ว3เกียร์
น้ำหนักอาจารย์นะ
75โลได้ครับ
ต้นเป็นไงอาจารย์
ยกล้อได้เลยครับ
โอ้โหจริงเหรอ
<laughs> จริง
ไปอาจารย์
ไปขี่ยากครับมันเด้ง
จะยกอย่างเดียวจะงัดอย่างเดียว
<laughs> ไม่งัดแต่ล้อมันพอเร็วๆแล้วมันเด้ง
แล้วทำไมบางคนเขาแบบเชิดเหมือนอารมณ์วิบากเลยฮะ
อืม ไม่รู้เหมือนกันครับเขาใส่มาแบบนี้เราไม่ได้สภาพภายนอกเราไม่ยุ่งกับเขาพอให้เขาทำเขาเอง
เขาบอกว่าเครื่องในเต็มระบบ
ครับ ขอให้เครื่องดี
เครื่องทำหมดเท่าไหร่อาจารย์พูดได้ไหม
ก็
สเต็ปนี้
10,000 กว่าบาทครับ
10,000 กว่าบาทนะไม่น้อยนะท่านผู้ชมถ้าบอกว่า
ครับ เหยียบ 20,000เหมือนกัน
ไปใช้งานเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อเลยนะ
เหยียบ20,000เหมือนกัน
จริงเหรออาจารย์
ครับ
เอาละ ผมจะให้เปยไม่ได้แล้ววันนี้ผมคันปากมากเลยนี่ยุบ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 อยู่เนี่ยท่ออาจารย์เป็นท่ออะไรฮะ
ก็เป็นท่อตีท่อข้างครับไม่มีอะไรครับเป็นท่อข้าง ท่อสั่งตีฮะใช่ครับ
ไล่ตามสเปคลูก สำนักไหนอาจารย์ท่อนี้
อืมซื้อพวกมาพวกเขาทำให้
ก็คือตรงสเปคเลย
ครับ
อารมณ์ท่อเนี่ยยาวๆคล้ายๆกับตัวเมดกันนะอาจารย์นะ
ครับ
ยาวๆล้นๆออกมาอ่ะท่านผู้ชมผมคงไม่ให้ดูอะไรมากอยากฟังเสียงไหมเรามาตัดสินว่าคันนี้แรงไม่แรงฟังจากเสียงนะฮะเสียงมันจะบอกถ้าคนที่เล่นน่ะจะรู้ว่าคันนี้กำลังเป็นยังไงอาจารย์ขอฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมแป๊บที่ออกนะ
ครับ
อาจารย์มาฝั่งนี้ได้ไหมฮะ โอ้ อาจารย์ถ้าเป็นเสียงก่อนหน้าที่จะทำเครื่องเสียงเป็นยังไง
เร่งไม่ออก <laughs> ก่อนหน้านี้เร่งไม่ออก
เร็วๆ
ครับ
บ่มเร็วๆ
ครับ
โอ้ โหอยากขี่ให้ดูมากเลยอ่ะอยากรู้กำลังมากเลยอ่ะแต่น่าจะสุดนะผมว่าเลขไมล์นี้ตี
เลยให้เลยเพราะไมค์เขามีแค่นิดเดียวแค่ 120เอง
แค่ 120 เอง ตีแล้วตีอีกนะอาจารย์นะ
เกียร์สองก็เลยละ
จริงเหรอ
<laughs> จริง
สเตอร์เท่าไหร่ครับตัวนี้
สเตอร์34ครับ ข้างหน้าไม่บอก ข้างหน้าขออุบไว้ก่อน
ไปไล่กันเองนะครับผม
ไล่กันเอง
<laughs> อาจารย์ใครมี Y80 อยู่ที่บ้านแบบนี้หรือตระกูลอื่นอยากจะทำรถแบบนี้แอบซิ่งเครื่องหมกแบบนี้เพื่อเขาเรียกอะไรนะหมกไว้แดกหมกไว้แดก ต้องถึงว่าประมาณมันเท่าไหร่หรือติดต่ออาจารย์ยังไงครับช่องทาง
ก็ต้อง มีประมาณ20,000กว่าบาทครับ เพราะว่าอันนี้ข้างล่างเขาทำมาแล้วพวกยืดอะไรเงี้ยตีปอกนั้นทำมาแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำเพิ่มแค่มีคลัตช์มือ
ครับ ครับ ครับ
มีใส่รีดซีมีใส่กล่องแดช
ครับ
เปลี่ยนชุดไฟล่างของเรามีประมาณ4-5อย่าง
ครับผมแรงแน่นอน
แรงครับแรงแรง
เดิมๆเข้ามานี่เขาวิ่งในอาจารย์ไหน
ไม่วิ่งคนเดิมวิ่ง100กว่านิดนึง
นิดนึง
ครับ
100 กว่าคือไม่ใช่150นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่100
10
ประมาณ
100
ไม่เกิน110
แต่นี้ก็คือเกินไปไกล
ไกล
ก็ลองดูครับเดี๋ยวรอฟังผลนะฮะจากนี้ก็เดี๋ยวจะมาติดตามให้ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
สปอนเซอร์เขาได้นะครับถือนานแล้วฮะโอเคประมาณนี้อาจารย์ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำรถแบบนี้หรือมีรถสองจังหวะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแต่อาจารย์ส่วนมากจะอยู่กับสายยา
ครับ ครับ
ยามาฮ่าสินค้าคุณภาพก็คืออาจารย์อยู่ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการเลยนะฮะไว้ใจอาจารย์จ๊อกสามพรานแล้วก็ติดต่อ
ครับครับครับประมาณนั้นครับ
Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ของอาจารย์นะครับอาจารย์ขอบคุณมากนะครับสำหรับเวลาเดี๋ยวผมมาติดตามผลกันนี่นะ
ขอบคุณครับครับ ครับ ครับ
ว่าเป็นยังไงเจอกับคู่แข่ง
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณครับไปแล้วครับทุกคนครับ
ครับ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 สวัสดีครับ